ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนยังเหลืออีกตั้ง 63% แน่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ไอด้วยล่ะถ้าพร้อมรับชมคลิปแล้วไปดูกันเลยอุ้ยสำรวจบ้านสำรวจบ้านโอเคฉันขอสำรวจด้านบนหน่อยแล้วกันบ้านนายนี่หรูเหมือนกันเลยเนี่ยอุ้ยมีกระทั่งห้องน้ำเอ้ย <laughs> ห้องน้ำมีอะไรเนี่ยโอ้โหช็อกโกแลตก้อนเบ้อเริ่มเลยอะอุ้ยแต่ห้องนอนนายน่านอนมากเลยนะ ทุกคนทุกคนทุกคนฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะทุกคนมานี่เร็วฉันคิดว่าเราออกไปเล่นกันที่สนามเด็กเล่นหลังบ้านฉันดีไหมอ่ะฉันคิดว่านะมันน่าจะมีอะไรเล่นมากกว่านี้นะปะไปกันเถอะไปเล่นกันไปเล่นกันไปเล่นสนามเด็กเล่นฉันอยากไปเล่นมากเลย จังหวะนี้มันต้องแบบมาเล่นกันแล้วอ่ะทุกคนสนามเด็กเล่น
เอาละเรามาเล่นกันเถอะได้เวลาเล่นแล้ว
อุ้ยเล่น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 ฉันขอนั่งชิงช้าเขาจะขอนั่งชิงช้าโอ้ยนั่งไม่ได้เหรอสไลเดอร์กันสไลเดอร์อุ้ยปีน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 วู้ฮู้ไหลลงไปดิไหลลงไปอ๋อ ไม่ไหลลงไปทุกคนโธ่ มีใครจะเล่นมากระโดดกับฉันไหมอ่ะฉันไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่ะดูสิทุกคนเพื่อนๆไปเตะบอลกันหมดแล้วนี่ฉันเตะด้วยฉันเตะด้วย
อ๋ออย่าไปแย่งฉันสิเด็กๆจ้าได้เวลาเข้าบ้านแล้วนะหมดเวลาเล่นแล้ว
โอ้กำลังสนุกเลยอ่ะแม่ เอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านแล้วพิซซ่าโอ้ยได้เวลากินข้าวแล้วได้เวลากินข้าวแล้วทุกคน
เอาละเราไปกินข้าวกันเถอะ
มากินข้าวกินข้าวอุ้ยพิซซ่าจานมันเริ่มเลยฉันขออันนี้ฉันขอชิ้นนี้ฉันขอชิ้นนี้อย่ามาแย่งฉันนะ ยุ่ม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 อร่อยอร่อยอร่อยกินเข้าไปอีกฉันขออีกได้ไหมอ่ะโอ้ยได้แค่ชิ้นเดียวเองเหรอ
พิซซ่านี่อร่อยมากเลยนะโอเคแหละเด็กๆคราวนี้ก็ถึงเวลาเข้านอนได้แล้วนะจ๊ะมันมืดแล้ว
โอ้แม่ผมยังอยากเล่นกับเพื่อนอยู่เลยอ่ะทำไมพวกผมเข้านอนเร็วจังเลยอ่ะ งั้นผมขอดู Amanda the Avenger ก่อนได้ไหมอ่ะผมอยากดูกับเพื่อนๆจังเลยอ่ะ
โอเคจ้ะถ้างั้นก็แม่ให้เวลาแค่30 นาทีนะรีบไปดูล่ะแล้วรีบเข้านอนนะโอเคไหมดูเสร็จแล้วก็เข้าไปนอนนะลูก
โอเคครับขอบคุณครับแม่เขาจะพาเราดู Avenger ทุกคนเขาจะพาเราดู Amanda Avenger อุ้ยเหมือนประมาณว่าเขาทำแผ่นซีดี Amanda หายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปหาแผ่นซีดีช่วยเขาก่อนหาแผ่นซีดี Amanda ช่วยเพื่อนหน่อยเร็วหาช่วยเพื่อนหน่อยเร็วแล้วแผ่นซีดี Amanda เขาอยู่ไหนนะไปดูอีกห้องนึงก่อนที่เผื่อมีอ่ะทุกคนอ้าวเพื่อนเจอแล้ว
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วมาดูแล้วมาดูแล้ว Amanda ผจญภัยละ
อุ้ยเอาเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีจ้าทุกคนฉันชื่อ Amanda นะวันนี้พวกเราจะมาหาผักให้คุณยายล่ะ แต่ฉันคิดว่าคุณยายเขาน่าจะไม่ชอบผักซะเท่าไหร่นะ มันก็ต้องมีการลองอะไรใหม่ๆบ้างล่ะโอเคฉันคิดว่าเพื่อนๆต้องหาร้านสะดวกซื้อช่วยฉันแล้วล่ะ
Amanda บอกว่าให้เราหาร้านสะดวกซื้อช่วยงั้นเหรอหาร้านสะดวกซื้อระวังนะระวังรถระวังรถอุ้ยรถเยอะรถเยอะรถเยอะนี่นายนี่เธอข้ามถนนดีๆนะระวังโดนรถเหยียบนะอุ้ยรถเยอะจังเลยอ่ะมองซ้ายมองขวาก่อนนะคะทุกคนข้ามถนนไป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  โดด จุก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 รถโอ้ยนี่เวลากลางคืนแล้วนะเนี่ยรถเยอะมากเลย Amanda เราเจอแล้วนี่ไง
โอเคล่ะถ้าเจอแล้วก็เข้าไปซื้อผักให้คุณยายกัน
โอเคไปเข้าไปหาผักให้คุณยายค่ะทุกคนคุณยายต้องการผักอยู่ประมาณ8อันนะคะทุกคนเชลฟ์ผักอยู่ไหนนะเชลฟ์ผักนี่ไงนี่ไงอันนึง โดนแย่งอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผักอยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้โอเคเก็บมาเลย1อันโอเค มันจะเป็นผักแครอทนะคะทุกคนจะกระจายตามอยู่ทั่วร้านเลยโอเคเอาผักมาให้ค่ะเหลืออีกกี่อันเหลืออีกกี่อันเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเอามาเอามาเร็วเอามาเร็วเพื่อนๆไปหามาช่วยกันโอเคอันสุดท้ายไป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 ฉันเจอสุดท้ายแล้วฉันเจอสุดท้ายแล้วโอเคนี่ จ่ายเงินเลย
โอเคล่ะพวกเธอเยี่ยมมากเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาผักไปให้คุณยายกันไปเอาผักไปให้คุณยายกันเถอะ
โอเคเอาผักไปคุณยายกันเอาผักไปคุณยายกัน
โอเค ต่อไปก็จะเป็น episode 2นะ เราไปหาแผ่นซีดี episode 2กันดีกว่า
เราต้องไปหาแผ่นซีดี episode 2แล้วเหรอเกมภารกิจเนื้อเรื่องต่างๆนะคะทุกคนแบบเหมือนแบบเหมือนการ์ตูนแบบว่าพวกผจญภัยอะไรนี้ใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีแบบว่าเป็นด่านเป็นการตอบคำถามนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆเคยดูเนาะตอนนี้เราต้องมาหาแผ่นซีดี Amanda episode ที่2แถวนี้มีไหมอะตรงนี้มีไหมเพื่อนๆรีบหาช่วยกันหน่อยนะฉันอยากจะดู Amanda episode ที่2แล้วอะมันค้างคาใจมากเลยอะเรามาดูที่ห้องครัวซิว่ามีไหมห้องครัวไม่มีอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วนี่ไงเจอแล้วจ้าเจอแล้ว Amanda นี่เพื่อนๆมาเร็วเพื่อนๆมาเร็วฉันเจอเทปอันที่2แล้ว มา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 เสียบเข้าไปเลยนี่กึบเข้าไปโอเคเสียบไงอะเพื่อนๆจะเสียบไม่เป็น <laughs> เพื่อนๆอย่าบักฉันสินี่ฉันเสียบ Amanda แผ่นที่2เข้าไปแล้วโอ้โดนดูดเข้าไปอีกแล้ว
สวัสดีจ้าฉัน Amanda นะ วันนี้ฉันรู้สึกว่าเราต้องการเนื้อไปให้คุณยายนะ เพราะว่าวันนี้คุณยายรู้สึกอยากจะกินเนื้อน่ะ เพื่อนๆช่วยหาร้านขายเนื้อช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะ
ร้านขายเนื้อเหรอแล้วเมื่อกี้ทำไมภาพมันดูซ่าๆทุกคนมันแบบแผ่นซีดีเสียเลยอะเราต้องไปหาร้านเนื้อช่วย Amanda นะคะทุกคนอู้ว้ายเกือบโดนรถชนไหมล่ะมีขีดเลือดด้วยนะทุกคนเราต้องถนอมเลือดไปก่อนว้ายทำไมรถมันมาเร็วจังเลยไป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 โอ้โหเพื่อนขีดไปแล้วค่ะทุกคนคนหนึ่งเพื่อนระวังนะข้ามถนนระวังระวังกันหน่อยสิโอเคเรามาถึงร้านเนื้อแล้วค่ะทุกคนไปเข้าไปร้านเนื้ออู้เข้าไปในร้านเนื้อเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
สวัสดี Mister Butcher เราไปบอกเขากันเลยว่าเราต้องการอะไร
ต้องการแครอทไม่ใช่คุกกี้คุกกี้ <laughs> ความแปลไทยนี้ต้องการคุกกี้ค่ะไม่ใช่เราต้องการเนื้อสัตว์ไปคุณยายโอเคเราสั่งเนื้อสัตว์กับ Mister Butcher ไปแล้วนะคะทุกคน
เอานี่ไปนี่เนื้อของพวกเธอนะฉันหั่นให้แล้วเรียบร้อยเอาไปเลย
เยี่ยมไปเลย ถ้างั้นเราก็กลับเอาเนื้อไปให้คุณยายกันดีกว่าทุกคนป้าไปกันเลย นี่เด็กๆได้เวลาเข้านอนแล้วนะ มันจะดึกแล้วนะฉันก็ตีก้นหลอกไปตามหาแผ่น episode ที่3แล้วก็รีบเข้านอนซะเด็กๆไม่งั้นเดี๋ยวคุณแม่จะจัดการเลยนะ
โอเคโอเคอู้ยเจ๊กเห็นไหมคุณแม่ดุแล้วอ่ะพาพวกเรานอนดึกอยู่ได้เห็นไหมอ่ะเราต้องไปหาแผ่น episode ที่3อุ้ยนี่ไง แผ่น episode ที่3คือแบบ อยู่ตรงส้วมอ่ะทุกคนไม่กล้าหยิบเลยเมื่อกี้โอเคฉันเจอแล้วฉันเจอ episode ที่3แล้วทุกคนเสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปอ้าวเพื่อนเก็บได้เหรอนี่เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปโอเค Amanda the Avenger โอเค ตอนที่3แล้วตื่นเต้นจังเลยว่าตอนที่3จะเป็นยังไงโดนดูดเข้าไปอีกแล้วโดนดูดเข้าไปอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ
อ้าวทำไม Amanda หน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะ
ลองมาเดากันสิว่าวันนี้พวกเราจะทำอะไรอ่ะ นี่พวกเธอรีบหนีเข้าไปเร็วนะ เธอน่ะเป็นปีศาจ เดี๋ยวก่อน แกไปบอกพวกมันทำไมฉันจะจัดการพวกนี้หมดเลย
ว้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Amanda เป็นไรอ่ะอยู่ดีๆก็แบบตาสว่าง Amanda ล้มตายแล้วทุกคนนี่เราต้องทำไงอ่ะตอนนี้เราอยู่สนามเด็กเล่นอุ้ยสไลเดอร์อะไรพังลงไปหมดเลยทำไงดีทำไงดี
เฮ้ยจะเด็กพวกนี้ไหมจะจับกินซะดีๆเลยนะ
ไม่นะ Amanda จะจับเรากินอ่ะทุกคนทำไงดีทำไงดีนี่แกะจะแกะจะแกะแกช่วยฉันหน่อยสิทำไงมันต้องทำยังไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องหนี Amanda ให้ได้ก่อนนะ
ว้ายอย่าเอา Amanda มาใกล้ฉันสิ เราต้องไปไหนเข้าบ้านเหรอเข้าบ้านได้ไหมเข้าบ้านเข้าบ้านอุ้ยทำไงดีทุกคนเราเข้าบ้านไม่ได้ตรงนี้ล่ะตรงนี้เข้าไม่ได้ทำไงดี
หายไปไหนแล้วอ่ะทุกคนมาที่เร็วตามฉันมาตามฉันมา
เขาบอกว่าให้ตามไปอ่ะ
ฉันคิดว่าพวกเธอเข้าไปในนี้น่าจะปลอดภัยนะเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
เข้าไปเหรอเข้าไปเข้าไปอุ้ยเมื่อกี้ Amanda ไล่แบบจัดการไล่แบบกระทืบเราทุกคน
ที่นี่ที่ไหนอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ฉันคิดว่าฉันจะไม่กลับขึ้นไปอีกแน่นอนเลยฉันกลัว Amanda กัดหัวฉันมากเลยอ่ะ
โอเคตามเจ๊กไปค่ะทุกคนตอนนี้เราต้องตามเขาไปอุ้ยเราลงมาใต้ถุนบ้านนะทุกคน น่ากลัวไปหมดเลยอะจะไม่โดน Amanda แบบจับทุบใช่ไหมอะ Amanda ทำไมน่ากลัวจังเลยอะอยู่ดีๆก็แบบว่าตาขาวฟันก็แหลมเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอะทุกคนเฮ้ยน่ากลัวนี่นายเอาแผ่นซีดีอะไรมาให้พวกฉันดูเนี่ยรู้ไหมว่าพวกเราเกือบตายกันหมดเลยนะเมื่อกี้น่ะโธ่ โอเคโอเคเราต้องหาอาวุธเพื่อป้องกันตัว อาวุธป้องกันตัวนี่ไงนี่ไงฉันได้แล้วฉันได้แล้วไปกันเถอะโอเคไปเดี๋ยวรีบไปแล้วก็หาทางออกจากที่นี่กันทุกคนไปเลยไปเลยโอเคตอนนี้เรามีอาวุธติดตัวแล้วค่ะทุกคนเราคิดว่าเราน่าจะปลอดภัยโอ้ยอะไรอ่ะมันมี2ทางให้เลือกอ่ะฉันคิดว่ามันมี2ทางนะพวกเราลองสุ่มๆเลือกกันดูนะเพราะฉันคิดว่าต้องมีทางใดทางหนึ่งที่เป็นทางที่ถูกต้องไว้ได้แน่เลยโอเคเรามีเวลา8วิเพื่อที่จะเข้าไปแต่ละเส้นทางเราตามเพื่อนไปได้ไหมอ่ะคิดตามเพื่อนไปโอ๊ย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 อะไรอ่ะโคนดูดเหรออุ้ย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 โอเค อุ้ยด้านล่างมีลาวาด้วย
โอ้ นี่มันโอปปี้นี่นะ อุ้ย น่าจะคุ้นเคยกันมากแล้วล่ะพวกนายน่ะ เราต้องรีบไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ค่อยๆกระโดดล่ะเพื่อนๆ
กระโดดไปค่อยๆกระโดดนะทุกคนอุ้ยร้อนเท้าร้อนเท้าร้อนเท้า เอ้ยรองเท้าส้นสูงฉันจะละลายหมดแล้วอะเธออย่าเพิ่งมาห่วงรองเท้าส้นสูงสิห่วงชีวิตตัวเองก่อนไหมตอนนี้เราจะโดนฆ่ากันแล้วนะโอเคถึงแล้วถึงแล้วเพื่อนๆมาครบไหมเพื่อนๆ
เยี่ยมไปเลย พวกเรามากันครบแล้วใช่ไหม ฉันคิดว่าทางด้านหน้าน่าจะเป็นทางออกนะ ไปเราไปกันเถอะ
โอเคไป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 คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางออกแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ยังประมาทไม่ได้นะอุ๊ยอะไรอะ
ฮ่าฮ่าสวัสดีนะจ๊ะพวกเธอทั้งหลาย
ฉันจะให้พวกเธออยู่ที่นี่กับฉันตลอดไป
ปล่อยพวกเรากลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ Amanda ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่กับเธอ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมไม่อยากอยู่ที่นี่กับฉันล่ะเอ้ยฉันโกรธแล้วนะฉันจะให้พวกเธออยู่ที่นี่กับฉันเอง <laughs>
อุ้ย Amanda จะเอาเราไว้ที่นี่อะทุกคนทำไงดีทำไงดีอู้ตาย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 อู้หูอุ้ยอุ้ยเธอปาอะไรลงมาอุ้ยตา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 ยเราต้องตีอันนี้เหรอว้าเฮ้ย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 ฉันไม่กล้าตีอะมันโอ้โหเพื่อนขิดไปแล้วตีตีตีช่วยกันเลยตีตีนี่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 ตีเลยตีเลยตีเลยโอ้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 ยเพื่อนเราเลยแค่3คนเองพวกเราจะตีกันครบไหมเนี่ยใครก็ได้ล่อ Amanda ไว้หน่อยล่อ Amanda ไว้สักหน่อยฉันจะตีนี่แค่พังแล้วตีค่ะทุกคนตอนนี้มีเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังแบบว่าเรียกร้องความสนใจ Amanda นะคะทุกคนแต่ไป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 โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนสายฟ้าฟาดแล้วไหมล่ะทุกคนตีช่วยกันนะโอ้ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงฉันอยู่กับเจคแล้วกันเราว่าขึ้นมาไหมเพื่อนโอ้โห เพื่อนขิดไปแล้วอ่ะเหลือกันแค่2คนเองอ่ะจะชนะไหมเนี่ยโอ้โหตาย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 ลาวาอีกแล้วลาวาอีกแล้วโอ้โห
เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉันนะจ๊ะพวกเธอฉันไม่พวกเธอออกไปได้หรอกนะ
ปล่อยฉันไปเถอะ Amanda ฉันอยากกลับบ้านมากเลยเจ๊แกก็ไม่ช่วยอะไรพวกฉันเลยนี่นี่นี่ตีอู้อู้ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้สายฟ้าสายฟ้าตีนะนายอย่าเพิ่งขิดนะฉันขอร้องฉันไม่อยากสู้คนเดียวอ่ะโอเค โอ้ยเพื่อนขิดไปแล้วแล้วเหลือเราแค่คนเดียวทุกคนทำไงดีนี่นี่ตีไปเลยอุ้ยอันนึงพังแล้วเพื่อนเติมเพื่อนเติมเพื่อนเติมมาช่วยเราเลิศมากอ้ายเอ้ยเกือบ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 โอเคอันนี้พังแล้วอันนั้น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 ฝั่งนั้นฝั่งนั้นค่ะทุกคนเหลือแค่2อันเราก็จะชนะแล้วอุ้ยร้อนเท้าร้อนเท้าสู้ชีวิตมากค่ะทุกคนจากเพื่อนเรา10กว่าคนตอนนี้เหลือกันแค่2คนเองอ่ะโอ้โหให้ฉันได้หายใจก่อนได้ไหม Amanda เธอนี่แบบเหมือนรีบอ่ะ ลาวาบ่อยเกินไปไหมฉันยังไม่ได้หายใจเลย Amanda โธ่เดี๋ยวฉันก็หยุมหัวเธอลงมาจุ่มลาวาซะเลยนี่หมั่นไส้สายฟ้าอ้าวเกือบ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 โดนจีก้นแล้วไหมล่ะนี่นี่พังไปแล้วพังไปแล้วได้อีกอันเดียวเลยอีกอันเดียวสู้ๆเพื่อนสู้ๆโอ้ยฉันรู้สึกฉันต้านไม่ไหวแล้ว Amanda เขาปล่อยพลังเยอะเกินไปอ่ะมานี่มานี่มานี่ฉันตีช่วยฉันตีช่วยอุ๊ยโอเคโอเคโอเคนี่นี่นี่ตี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 จะพังแล้วจะพังแล้วนี่
อ้า ไม่ไม่นะช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยไม่ฉันร้อนเหลือเกินฉันขอโทษ ไม่
Amanda จมลงไปในลาวาแล้วอะ
พวกนายอยู่นี่นี่เองเหรอ โอเค ฉันรู้ทางออกนะ ตามฉันมาเร็ว แล้วฉันจะพาพวกเธอออกไปจากที่นี่เอง เธอจะไปกับฉันไหมอะ
จะไปกับเธอไหม เราจะไว้ใจวอลลี่ได้ไหมทุกคนว่าเขาจะพาเราไปทางออกอะแต่ว่าวอลลี่เขาก็ช่วยเรานะ ช่วยเตือนสติเราให้วิ่งหนีจาก Amanda โอเค ฉันเชื่อใจนายแล้วกันวอลลี่
โอเค เยี่ยมไปเลย ขอบคุณนะที่เชื่อใจฉัน เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะพาเธอหนีออกจาก Amanda นี่เอง เรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่านะ ฉันคิดว่ามันน่าจะอันตรายมากเลย
โอเค อุ้ย วอลลี่เปิดประตูมิติ อ้าว ดึงเรากับเพื่อนเข้าไปแล้ว เราเข้าไปในประตูมิติแล้วค่ะทุกคน อุ้ย เข้าไปแล้วไปไหนต่อ ฮะ อุ้ย
เอาละจ้ะเด็กๆได้เวลาเขานอนแล้วนะ มันดึกแล้ว
เย้ เรากลับบ้านแล้ว อุ้ย เรากลับบ้านแล้วทุกคน เอ้ย โอ้ฉันคิดว่านะ ฉันคงจะนอนไม่หลับแน่ๆเลยกับเหตุการณ์เมื่อกี้อ่ะ โถ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอ่ะ โอเค Good Ending ค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็จบ Good Ending ไปได้แล้วนะคะทุกคน อุ้ย ดีใจมากเลยอ่ะ ดีนะที่เราไม่ตาย ทุกคน คือเราเห็นเพื่อนแบบขิดไปแบบทีละคนสองคนเลยอ่ะ เนื้อเรื่องดีมากเลย story ดีมาก ชอบชอบชอบค่ะทุกคน ชอบมาก โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วกับ Story Amanda นะคะ ทุกคนก็อยากจะบอกว่า Amanda น่ะไม่ใช่สาวน้อยน่ารักสดใสที่จะคอยช่วยคุณยายอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเขาอ่ะยังเป็นปีศาจที่แค่หลอกลวงให้เด็กเข้ามาดู Amanda Adventure ของเขาเพียงเท่านั้นเองแล้วเขาก็จะทำการหลอกเด็กแล้วก็ขังเด็กไว้ที่โลกแห่งเกมนะคะ ทุกคนบอกเลยอุ้ยไม่ได้แน่ๆเลยทุกคน ดีนะที่เราไม่เชื่อใจ Amanda แล้วเราไปเชื่อใจวอลลี่แทนอะทุกคน ไม่งั้นเราคงออกมาจากโลกแห่ง Amanda ไม่ได้แน่ๆค่ะทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการเล่น Amanda Story ของไอนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ